ちょっとあれはノーチャンスでしたかね。枠ギリギリを狙っ
Son Heung min。
うわ
決まった、勝ち越し。
たプレーの結果ですからね。切り替えていきたいですね。
シュート。ボール、ハーランドから左サイド。仕掛ける。シュート。ポスト直撃。をかけて奪いに行きます。裏へ届くか。
いいボール入りますよ。
このボールは Son Heung min。ここで丁寧にボールを扱う。シュート。ロバートソン。さあムバッペ。さあ左へ預けて。ミドル。決まった、先制。フランス相手に先制点をもぎ取ります。
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแน่นอนครับคลิปนี้เนี่ยก็พาทุกคนมาดูนักเตะ Showtime ที่มี skill พิเศษใหม่นะครับ Blitz Curler คนที่2นะครับผมต่อจากซาร่าที่ทำไปแล้วนะครับ Son Heung min ตีซอนนะครับปีกขวาซาร่าปีกซ้ายซอนแล้วเดี๋ยวคนที่3เคียซ่าเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับผมค่อยๆทำเพราะว่ามันใช้เวลาโอ้ยกว่าผมจะเสร็จนี่คือตั้งแต่เช้าอะทุกคนทำนู่นทำนี่นะฮะโอ้ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อสู้ต่อไป Son Heung min ปีกซ้ายถนัดเท้าขวานะครับผมแล้วก็สไตล์เป็น winger ไม่เหมือนกับซาร่าซาร่าเป็น roaming flank ตัวนี้เป็น winger แต่ก็สามารถยืนปีกขวาได้ด้วย ยืน CF ได้ด้วยนะครับ booster ของ Son Heung min เนี่ยก็เป็น booster shooting บวก2นะครับเพิ่ม ball control การควบคุมบอลนะครับผมจบสกอร์ finishing kicking power เตะแรง และก็ความแข็งแกร่ง physical contact นะครับบวกไปอย่างละ 2 นะครับตัน 101 เท่ากันกับซาร่าเลยนะครับผมบางคนอาจจะอยากจะให้เปรียบเทียบนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบในมุมมองของตัวเองแล้วกันแต่จริงๆเนี่ยซอนผมเน้นเล่นปีกซ้ายมากกว่าที่จะไปเล่นปีกขวานะครับผมกด auto นำทางไปแบบนี้ก็จะได้ 101 เหมือนกันแต่ดูค่าพลังไส้ในนะครับจบสกอร์ 90 เลยนะลูกโค้ง 92 อันนี้คือยังไม่รวม boost นะเดี๋ยวมันมี booster พิเศษเอกกับ booster team coach ด้วยนะครับผมแล้วก็ speed ความเร็ว 90 90 นะครับสีฟ้าสีฟ้าอันนี้คือเดี๋ยวบวกอีก 2 นะครับเนี่ยแล้วก็ kicking power 94 เดี๋ยวบวกอีก 4 นะครับเนี่ย <laughs> balance ก็ดีนะครับ สิ่งที่ผมจะเพิ่มนะครับผมอยากจะเพิ่มไอ้กลุ่มการเลี้ยงบอลครองบอลตรงเนี้ยโดยเฉพาะ ball control กับ dribbling เนี่ยครับผมให้มันเป็น 90 สีฟ้าไป ball control มันเป็น booster ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราสามารถทำให้เป็นสีฟ้าได้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องเสียสละลดนะครับก็คือ speed และ kicking power นะครับ บางคนอาจจะยังไม่อยากลดนะครับ แต่ลดไปแล้วเนี่ย lower body strength จาก 8 หรือ 7 เนี่ยมันก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผม แล้วสิ่งที่เราจะต้องลดอีกก็คือจบสกอร์ finishing นะครับ อาจจะย้อนแย้งกับความคิดบางท่านนะครับผม แต่ว่าเราต้องการปรับสมดุลให้การเลี้ยงบอลเขาดีขึ้นหน่อยอ่ะเราต้องเอาแต้มมา4 point แบบนี้นะครับ เพื่อไปใส่ dribbling นะครับจาก 12 เป็น 13 นะครับ มันจะได้ทรงประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูค่าพลังหลังจากรวม booster แล้วจะเห็นภาพว่ามันสีฟ้ายังคงอยู่ แล้วก็เราจะได้เรื่องของ ball control dribbling เนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ นี่ได้ 101 นะครับ ดูค่าพลังข้างในหลังจาก boost นะครับผมปัจจุบันอายุ 31 ปีเลยนะ Son แต่ยังเร็วที่จาร์ดอยู่นะครับ ดูค่าพลังข้างในหลังรวม boost นะครับ ตอนอัพเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นสิ่งที่มันชัดเจนเนี่ยนะครับ อันนี้คือรวม boost แล้วเนี่ยครับเกมรุกเนี่ย91ใน ball control เนี่ยไป 90 นะครับ ไปสีฟ้า 90 เลยเพราะว่ามัน boost 4นะจาก booster ด้วยนะครับ dribbling เนี่ยเป็น 90 นะครับผม tight possession 87 นะ เปิดบอลพอใช้ได้นะครับผม8 74 70 แต่จบสกอร์ booster ไป 93 เลยนะครับ ลูกโค้งก็ 93 เลยนะจ๊ะ สวยๆนะฮะ ยิงดี ยิงโค้งดีนะครับ แล้วความเร็วก็มี speed 91 ถึงแม้ว่าเราจะลด lower body strength นะครับ speed ต้น 92 แล้วก็kicking ว่า 97 เตะแรงด้วยนะครับ balance ก็ดี stamina ก็ 88 และที่สำคัญเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายregularly กับ very high นะครับ perfect 4 เต็ม 4 ทั้งความคล่องแคล่วความถี่ในการใช้และความแม่นยำนะครับ skill pattern เหมือนเดิมฮะ มี double touch นะครับ มี chop turn มีนะครับ long range curler skill ปั่นไกลอันเก่าก็มี Blitz Curler skill ใหม่นะครับผมแล้วก็ long range shooting เรียกได้ว่า skill ยิงไกลมาเพียบนะครับ acrobatic finishing นะครับผมแล้วก็ first time shot นะครับผมนี่ skill ของกองหน้ามาเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือปีกนะครับได้หมดเลย skill เรียกฟาว gamesmanship ก็มี skill track back นะครับกัปตันซี่นะครับตั้งเป็นกัปตันทีมได้นะครับส่วน skill ที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับ Marseille Turn นะควรใส่อันนี้ใส่แล้วด้วยนะครับ Fighting Spirit Pinpoint Crossing นะเล่นปีกยังไงก็ต้องเปิดนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดชอบ Special Double Touch ก็ใส่ Sole Control กับ Flip Flap ไปนะครับอันนี้คือแนะนำนะครับแต่แล้วแต่คุณชอบนะครับเป็นกลุ่ม skill เดียวกับที่ผมแนะนำซาร่าเลยนะครับผมใครจะเพิ่มแบบไหนใครจะสุ่มได้แบบไหนก็ตามใจชอบเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าควรจะมี Marseille Turn หน่อยนะครับ Son Heung min เนี่ยก็เป็นหนึ่งนักเตะที่มีร่างพิเศษออกมาเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วผมรีวิวไปหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ร่างนี้ก็ต้องรีวิวนะครับผมเพราะมันเป็น Showtime ครั้งแรกแล้วก็มี skill พิเศษ Blitz Curler มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูช็อตนี้ก่อนละกันฮะทักทายครับผมมาจะแตะเข่าขวาแล้วเป่าลอกนี้สวบเข้าไป <laughs> ทำงานสายฟ้าแลบแลบแป๊บแป๊บเลยนะครับผม โอ้โหรูปการ์ดอย่างเท่ดูดิมีระเบิดหลังๆ ตุ่ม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 โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการครับผมก็อธิบาย skill Blitz Curler ผมก็พูดไปแล้วในคลิปของซาร่านะครับผมเป็น skill ที่เวลาเรายิงลูกปั่นไปแบบนี้นะครับผมลูกบอลมันจะฮุกลงนะครับจังหวะตกเนี่ยมันจะตกไวเหมือนสายฟ้าแฟบลงมา <laughs> แต่ในความเป็นจริงคือเราอาจจะตื่นเต้นในวันแรกๆนะครับผมพูดตรงเลยนะครับคือสักพักเราอาจจะชินนะครับผมแต่ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเราอาจจะยังว้าวกับมันอยู่นะครับผมเล่นแล้วเรายังรู้สึกว่ามันเก่งนะครับมันโกงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูสักอาทิตย์หนึ่งนะครับดูอีกทีนึงนะครับผมดูวิถีของบอลนะครับปึ๊ก ประตูเนี่ยมันจะงงส่วนใหญ่จะงงนะครับมันทำให้บางคนเนี่ยอาจจะมีอารมณ์หวนนึกถึง meta ปั่นจากเกมภาค PES เลยนะสำหรับ skill นี้ผมว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะว่าถ้ามันเป็น meta ขนาดนั้นเนี่ยมันน่าจะต้อง ยิงได้ทุกตัว <laughs> ไม่ใช่ตัวที่มี skill ยิงแบบนี้นี่ความคล่องครับไปแล้วโอ้โห แต่บางคนก็บอกว่าจังหวะการยิงเนี่ยยิง
同士が連動したいい
ปั่นลักษณะ Blitz Curler เนี่ยยิงตรงๆแบบไม่ได้เอี้ยวตัวจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมคิดว่าแล้วแต่จังหวะและแต่มุมมองนะครับเนี่ยมันก็ยิงได้นะครับวิธีการยิงเนี่ยเอียงหน่อยเอียงนิดเอียงข้างหรือว่าไม่เอียงเลยผมว่าสามารถยิงได้หมดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือควรจะผ่อน speed ปล่อย speed นะครับไม่งั้นเนี่ยมันไม่ติดนะครับมันไม่ค่อยปั่นติดนะครับดู turn มาแล้วเป่าล็อกนิ้วจังหวะบอล hook นะสวบสวบ ก็คิดถึงเหมือนกันนะ meta ปั่นไกลใน PES 2021 อ่ะ คิดถึงเหมือนกันนะครับผมแล้วนี่คือใส่ skill turn ไปแล้วนะครับผมจังหวะ turn หลบกองหลัง turn หลบ back เนี่ยมันจะง่ายหน่อยแล้วมี skill chop ด้วยนะครับมีทั้ง double touch แล้วปั่นอีกทีนึง แต่ถ้าไกลเกินไปเนี่ยมันก็ต้องลุ้นยากหน่อยนะครับในคลิปรีวิวเนี่ยผมจะเอาจังหวะทุกจังหวะมาให้ดูนะครับไม่ว่าจะปั่นดีปั่นไม่ดีปั่นเข้าปั่นไม่เข้านะครับไม่ใช่ว่าเอามาให้ดูเฉพาะลูกปั่นเข้านะครับบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหทำไมคนอื่นยิงปั่นเข้าเยอะจังเลยนะทำไมเราเล่นเองหรือผมรีวิวเนี่ยทำไมมันปั่นไม่ค่อยเข้านะครับนี่ปั่นแล้วติดเซฟอีกผมเอามาให้ดูทุกช็อตเรียลลิตี้ครับผมไม่ fake นะครับไม่อวยเอามาให้ดูจริงๆนะครับผมส่วนหนึ่งผมอาจจะยิงไม่ดีด้วยก็ยอมรับนะครับแต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงนะครับผมใครจะยิงดีทุกลูกใช่ไหมนี่แป๊กไปหน่อยนะครับบอลหลุดเท้าแต่มันคือข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ยิงไม่เข้าแล้วไม่เอามาให้ดูนะครับผมเอามาให้ดูทุกช็อตนะครับคุณจะได้ทราบว่าอัตราเฉลี่ยในการยิงดีเนี่ยยิงปั่นเข้าเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน บางทีเนี่ยผมก็ กังวลเกรงๆตัวเองนิดนึงนะครับเพราะว่ารีวิว Son ครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาผมจะเล่นแบบธรรมชาตินะครับเล่นแบบหลากหลายยิง stunning บ้างนะล็อกๆเลี้ยงๆนะครับผมเปิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันร่างนี้มันต้องปั่นนะมันต้องเน้นปั่นนะครับ <laughs> มันต้องเน้นปั่นคือจังหวะอื่นๆผมไม่ค่อยใช้เลยนะครับผมเพื่อให้เห็น skill ใหม่ด้วยว่า Son ร่างนี้จะเป็นไงนี่เดี๋ยวมัน touch โยกไปโยกไปโยกไปต่อโยกไปต่อแล้วมุมนี้แล้วปั่นจริงๆจริงๆจะส่งก็ได้จะชิ่ง one two จะไปเปิดก็ได้เส้นหลังก็ได้ speed ก็ได้ stunning double touch จับบอล stunning ได้หมดนะครับแต่ว่าในเมื่อมันเป็น Blitz Curler ผมก็ต้องลองเน้นจังหวะแบบนี้เลยครับผมแล้วอีกทีนึงนี่พอเราฝืนไปปุ๊บนะครับผมมิติการเล่นเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับผมเอาไปเล่นจริงๆคุณก็ไม่ต้องเน้นปั่นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมจะให้ดูประสิทธิภาพนะครับว่าปั่น Blitz Curler มันจะโกงแค่ไหนอันนี้เอาให้ดูทุกช็อตเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าจะได้ดูนะครับจะได้รู้นะครับว่ามันปั่นแล้วมันโกงสักแค่ไหนนะครับมาอีกทีนึงมาอีกทีนึงมุมองศาต้องมีครับ chop ขอหน่อยขอ chop หน่อยแล้วปาล็อกนี่โอ้ยน้ำหนักแรงไปหน่อยครับผม <laughs> แต่ผมก็ว่ามันก็ยังดีมันก็ยังเก่งกว่านักเตะที่ไม่มี skill นี้นะครับหลุดขอหน่อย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 แหมหลุดมาแบบนี้ช่องมีแบบนี้เนี่ยจะไปยิงปั่น Blitz Curler สายฟ้าอีกมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมจริงๆยิงธรรมดาก็ได้นะครับ <laughs> แล้วถามว่าถ้าเทียบกับ Son กับซาร่าเนี่ยใครปั่นดีกว่ากันนะครับผมก็ ส่วนตัวผมคิดว่านะ Son ดีกว่าหน่อยๆ Son ดีกว่าหน่อยนะแต่ว่ามันคนละฝั่งกันนะครับ <laughs> เล่นพร้อมกันไปเลยนะรีวิวนี้ผมก็เอามาเล่นพร้อมกันแต่ผมไม่ค่อยได้ปั้นซาร่าฝั่งนี้ดู turn มาครับแล้วปอกแน่หอย ยังเหนือเว้ย ส่วนตัวผมชอบ Son มากกว่าหน่อยนึงนะครับผมคือ ความลุ้นการได้เป็นประตูอ่ะมันจะเหมือนจะมีมากกว่านะครับอันนี้ความรู้สึกนะครับผมแต่ถ้าดูจากตัวเลขก็ใช่นะครับผมเตะแรงกว่าอะไรมากกว่า แต่บางคนก็ชอบนักเตะที่ปั่นเบานะครับแต่ปั่นแม่นปั่นดีนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะ ชอบ Son มากกว่านะตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับผมเพราะว่าไม่รู้อะเล่นแล้วรู้สึกว่ามันวิถีบอลมันได้ลุ้นมากกว่าซาร่าหน่อยนึงแต่ว่ามันคนเล่นคนละฝั่งนะครับจะเอา Son ไปเล่นฝั่งขวาเหรอถนัดทองสองเท้าผมก็เคยแล้วมันก็ไม่ค่อยไม่ใช่ Son เหมือนไม่ใช่ Son มันไม่ค่อย work นะครับนี่โดนจับตายโดนเสียบเลยนะครับผม <laughs> โดนปั่นโกงไปหนึ่งทีนะครับผมปั้นอย่างเดียวตอนนี้มองหา Son อย่างเดียวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หา Son ไม่เจออยู่นี่ไงครับม้วนตัวแล้ว <laughs> เนี่ยพอเราเล่นฝืนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่คุณเอาไปเล่นจริงๆคุณก็เล่นธรรมชาติไป turn โชว์หนึ่งทีแล้วก็ปาล็อกนิ้ว สนุกดีสนุกดีครับผมแต่อย่าไปปั่นอย่างเดียวนะครับปั่นอย่างเดียวแล้วผมรู้สึกว่าจะกดดันนะครับถ้าผมจะเล่นปกตินะครับผมก็คงเล่นทั้งวันทั้งคืนนะฮะกว่าจะได้จังหวะที่ Son ได้บอลนะ <laughs> ใช่ป่ะถ้าเราเล่นปกติเนี่ยกว่า Son จะได้บอลกว่าจะส่งบอลมาทาง Son นี่คือแบบว่าแมตช์หนึ่งอาจจะได้5วินาทีมาให้ชมกันนะครับนี่แต่ว่าทัดโยกไปแล้วปั่นต้องได้ไหมล่ะ อันนี้รีบไปหน่อยผมว่าเอียงตัวอีกนิดนึงน่าจะดีนะครับจังหวะสวนกลับนะครับผมเป็นจังหวะที่ Prolific Winger เนี่ยมักจะยืนอยู่ริมเส้นแบบนี้นะครับไม่เหมือนกับซาร่าที่เป็น roaming flank นะครับผมซาร่าเนี่ยอาจจะมีโอกาสปั่นมากกว่าแต่ Son เนี่ยคือยืนริมเส้นนะครับเราอาจจะต้องอาศัยเลาะๆมาแล้วปั่นโลกนี้
思い切って狙ってきましたが、
โอ้มันน่ากลัวมันน่ากลัวนะครับผมว่าใครที่เห็นจังหวะ Son ซาร่าหรือแม้กระทั่งเคซ่านะครับผมโยกโยกเข้ามาแล้วตั้งท่าจะปั่นตั้งท่าจะปั่นนี่คือมีเสียวเลยแหละเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้มีเสียวเลยนะครับแล้วเข้ามันสวยไงแล้วเข้ามันได้สวยไงเล่า บางคนบอกว่าเอา Son ล่างนี้ไปเล่น CF ดีไหมเอาไปเล่น CF ได้นะแต่มันเป็น off style ไปแต่ off style ของ Son เนี่ยผมเคยเล่นในเกม meta เก่าๆ patch เก่าๆใน eFootball นี่แหละภาค 2023 นะครับผม Son ยังโหดเลยนะเล่น CF อะครับแต่ว่าสำหรับสกิล Blitz Curler เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเอาไปเล่นกองหน้ามันอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ปั่นไงมันจะเป็นแบบแทงทะลุช่องวิ่ง speed เล่นความเร็วมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าโอ้นักเตะตำแหน่งที่มีโอกาสได้ปั่นมากที่สุดผมว่าคิดว่าเป็นปีกนี่แหละปีกตัดเข้าในปั่นแบบนี้เลยครับผมจะมีโอกาสใช้ skill โกงๆแบบนี้เนี่ยได้ดีกว่ากองหน้านะผมว่านะ ถ้ากองหน้าคุณก็ไปเอากองหน้ามาไปเอา poacher ไปเอาเอ็มบัปเป้อะไรมาก็แล้วแต่ชอบนะครับตัดเข้ามาแล้วปั่นอีกทีนึงนะโอ้โห ช็อตนี้ โอ้ยเสียบคาน สวยๆไปเลยเสียดายท่าดีใจของ Son นี่คือไม่เอาท่าแบบอะไรนะกล้องถ่ายรูปที่ยกนิ้วขึ้นมาไม่ทำให้เนาะทำไมกานาโชทำให้ทำไม Son ไม่ทำให้นะ น่าจะทำให้หน่อยนะ ดูครับอีกทีหนึ่งเสียบคานสวยๆเลย สวยๆไปนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับ Son Heung min นะครับผมความประทับใจก็ประทับใจมากในระดับหนึ่งเลย มุดอีกแล้วครับ มุดอีกแล้ว ประทับใจมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมขวาซาร่าซ้ายซอนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว CF จะใช้เคียซ่ายืน CF ไหมเดี๋ยวรอติดตามรับชมในคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณกายด้วยนะครับที่ยืม ID รีวิวนะครับผมส่วนตัวผมก็ ถ้ามีซอนร่างอื่นอยู่เนี่ยถ้าเกิดคุณชอบปั่นน่ะ ก็ร่างนี้ดีกว่าใช่ไหมร่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณโอ้ยเรามีงบจำกัดใช่ไหมถามว่าจะต้องตามล่าอะไรขนาดนั้นไหมนะผมคิดว่าเอาตามงบเราครับเอาตามที่เราสบายใจนะครับผมเรามีงบก็จัดไปเราไม่มีงบก็ไม่ต้องฝืนนะครับผม skill ใหม่นี้เนี่ยอีกสักพักหนึ่งก็ถูกพูดถึงน้อยลงนะเอาเถอะเชื่อผมเถอะนะสักวันหนึ่งนะครับผมแรกๆอาจจะโกงแบบนี้แหละนะ ความรู้สึกของพวกเรานะครับ first impression แบบของใหม่ๆนะใหม่ๆก็ว่าดีนะครับ โอเคครับผมยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรีวิวแบบไม่อวยจริงๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
へと進みます。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
ウデゴーはベリンガムへ。
I thought I would never be fine.
この 位置で受ける。抜けてくる。
うまいですね。
I strive just to say I'm alright.
抜きに行きます。
られるっていうのも分かりますよね。
And for the first time in a long time, I'm alright.
そうですね。さあ、このゲーム ではどんなファンタスティックなプレーを見せてくれるのか、メッシの活躍に期待しましょう。シュート。スタジアムには多くのサポーターが詰めかけ、勝負の行方を見守っています。
All will be okay.
天候ですが、シュート。
Each and every day. The past is where it stays.
守備陣ゴール前の
Back a year ago.